ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ ในยุคที่เทคโนโลยีกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV เนี่ยก้าวหน้าไปมากจริง ๆ นะคะ มีให้เลือกสารพัดแบบเลย แถมเดี๋ยวนี้ดูผ่านมือถือได้ทันทีเลย สะดวกมาก แต่ว่าพร้อมๆกันนั้น กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันค่ะว่า จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย กล้องวงจรปิดประเภทไหนที่คนนิยมใช้ และที่สำคัญเลย คือจะใช้งานยังไงให้ถูกต้องตามกฎหมาย PDPA โดยเฉพาะเรื่องสิทธิส่วนบุคคลที่หลายคนสนใจ มาดูกันค่ะว่าข้อมูลเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง เริ่มกันที่ประเภทของกล้องวงจรปิดก่อนเลยนะคะ เห็นว่ามีหลายแบบมากๆเลย ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าแบบพื้นฐานดั้งเดิมเป็นยังไงคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยพื้นฐานดั้งเดิมเลยก็คือแบบว่าเป็นกล้องประเภทอนาล็อกครับ ที่เชื่อมกับสาย coaxial เพื่อส่งสัญญาณวิดีโอไปยังเครื่องบันทึกวิดีโอพร้อมกล้อง และต้องส่งภาพวิดีโอเก็บไว้ มันมีคุณสมบัติคล้ายกับกล้องทีวีวิดีโอเทปเลยครับ ได้ครับแบบแรกสุดเลยที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี ก็คือกล้อง Analog Camera หรือระบบ Analog ระบบนี้เนี่ยเขาจะส่งสัญญาณภาพผ่านสายสัญญาณเฉพาะทาง อย่างเช่นสาย coax ที่หน้าตาคล้ายๆ สายทีวีที่เราเห็นกันนะครับ หรือบางทีก็ใช้สายแลนพวก Cat5 แต่ส่งสัญญาณแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อไปยังเครื่องบันทึกภาพที่เราเรียกว่า DVR หรือ Digital Video Recorder ครับ ตัวนี้แหละครับที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณเป็นดิจิตอลแล้วก็บันทึกลงฮาร์ดดิสก์แล้วค่อยต่อออกจอภาพให้เราดูอีกที
อ๋อ ระบบอนาล็อกแบบเดิมนี่ ฟังดูค่อนข้างพื้นฐานเลยนะคะ มันมีข้อจำกัดอะไรที่ทำให้ต้องพัฒนาไปเป็นแบบอื่นอีกคะ
หลักๆ เลยก็คือเรื่องความละเอียดความคมชัดนั่นแหละครับ ระบบอนาล็อกเดิมๆเนี่ยภาพมันอาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าที่ควร เขาก็เลยมีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเป็น HD Analog Camera
อ๋อ HD Analog
ใช่ครับ ก็คือการส่งสัญญาณภาพความละเอียดสูงขึ้น ระดับ HD คือ 720p หรือ Full HD 1080p เลย ส่งผ่านสาย coax แบบเดิมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดี
อ๋อ ค่ะ
ทำให้การอัปเกรดระบบเก่าๆ เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ก็จะมีหลายมาตรฐานออกมาแข่งกัน เช่นพวก AHD HDTVI อะไรพวกเนี้ยครับ ก็เป็นการปรับปรุงเทคโนโลยีการส่งสัญญาณให้ดีขึ้นนั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการอัปเกรดความชัดบนพื้นฐานเดิมเลยนะคะ แล้วเห็นว่ามีอีกแบบที่นิยมกันมากตอนนี้เลยที่เรียกว่า IP Camera ใช่ไหมคะ อันนี้น่าสนใจมาก มันต่างจากพวกอนาล็อกยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ IP Camera หรือ Internet Protocol Camera อันนี้เรียกว่า เป็นการก้าวกระโดดเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันส่งข้อมูลเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบเลย ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตโดยตรง คือไม่ต้องผ่าน DVR แบบเดิมแล้ว แต่อาจจะใช้ NVR หรือ Network Video Recorder แทนนะครับ ถ้าต้องการบันทึกเยอะ
อ๋อค่ะ
ๆ ข้อดีมากๆเลยคือความละเอียดสูงปรี๊ดเลยครับตอนนี้ แล้วก็ดูภาพสดหรือดูย้อนหลัง ผ่านแอป ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้จากทุกที่เลย
สะดวกเลยนะคะ
ครับผมติดตั้งก็ได้ทั้งแบบใช้สายแลนหรือแบบไร้สาย Wi-Fi ก็ได้ทำให้มันสะดวกสบายมากๆ และที่น่าสนใจมากๆ คือ พอเป็นดิจิทัลแล้วต่อเน็ตได้เนี่ย มันเปิดทางไปสู่การใช้ AI วิเคราะห์ภาพแบบ Real Time ได้เลย ซึ่งพอมี AI เข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะมีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ พอพูดถึงความเป็นส่วนตัวก็น่าจะเชื่อมโยงกับกฎหมาย PDPA พอดีเลยนะคะ การใช้กล้องวงจรปิดทั้งแบบเก่าแบบใหม่เนี่ย มันเข้ามาเกี่ยวกับ PDPA ยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญเลยครับ PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ 2562 เนี่ยนะครับ ที่มีผลบังคับใช้เต็มรูปแบบตั้งแต่ 1 มิถุนายน 65 เป็นต้นมา คือเป้าหมายหลักๆ เลยก็เพื่อคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวในข้อมูลของเรา ไม่ให้ใครเอาไปใช้โดยที่เราไม่อนุญาต หรือเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งภาพหรือวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ที่มันสามารถระบุตัวบุคคลได้เนี่ย อันนี้ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลตามกฎหมายนี้เลยนะครับ
อ๋อ ภาพจากกล้องก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วย
ก่อน หรืออาจจะเพื่อประโยชน์ในการป้องกันอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย สุขภาพ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะบางอย่าง และที่สำคัญคือต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลเขาทราบด้วย ว่าจะเก็บข้อมูลไปทำไม ใช้เพื่ออะไร แล้วเจ้าของข้อมูลเองก็มีสิทธิต่างๆ ด้วยนะครับ เช่น ขอดูข้อมูลตัวเอง ขอแก้ไข หรือในบางกรณีก็ขอลบข้อมูลได้
ฟังดูครอบคลุมมากๆเลยค่ะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ถ้าเราจะติดกล้องวงจรปิดเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง อย่างเช่น กรณีติดที่บ้านเฉยๆ กับติดที่ร้านค้าหรือออฟฟิศมันต่างกันไหมคะ
ต่างกันครับ อันนี้ข้อมูลที่เรามีระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ คือถ้าเป็นการใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวจริง ๆ หรือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัว เช่น ติดกล้องไว้ดูความปลอดภัยในบ้านเราเอง แบบนี้กฎหมาย PDPA มาตรา 41 เขายกเว้นให้ครับ
อ้าวจริงเหรอคะ
ครับผม คือไม่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนี้เลย ไม่ต้องมีป้ายแจ้ง ไม่ต้องทำเอกสารอะไรเพิ่มเติม
โอ้โห อย่างนี้ค่ะติดกล้องไว้ดูแมวที่บ้านหรือดูความปลอดภัยในรั้วบ้านตัวเองก็คือสบายใจได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องเอกสาร PDPA ซับซ้อนอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบนั้นคือเข้าข้อยกเว้นเลย
แต่ถ้าเป็นหน่วยงานร้านค้าบริษัทหรือองค์กรต่างๆ ที่ติดกล้องล่ะคะ อันนี้ไม่น่าจะเข้าข้อยกเว้นแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับ กรณีนั้นไม่เข้าข้อยกเว้นแล้ว เพราะถือเป็นการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน ลูกค้าหรือบุคคลภายนอกอื่น ๆ ที่เข้ามาในพื้นที่ของเรา อันนี้ต้องปฏิบัติตาม PDPA อย่างเคร่งครัดเลยครับ ข้อมูลที่เรามีสรุปแนวทางปฏิบัติหลักๆ ไว้ 3 ข้อสำคัญสำคัญนะครับ คือข้อแรกเลยต้องติดป้ายแจ้งเตือนให้ชัดเจนครับ สังเกตง่ายๆเลยว่า พื้นที่ตรงนี้มีการใช้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพอยู่นะ
ค่ะ ต้องมีป้ายบอกก่อน
ใช่ครับ ข้อ 2 คือต้องจัดทำเอกสารที่เรียกว่าประกาศความเป็นส่วนตัว หรือ privacy notice บางทีก็เรียกว่า CCTV policy นะครับ ในนี้ต้องแจ้งรายละเอียดเลยว่า ใครเป็นผู้ควบคุมข้อมูล เก็บข้อมูลภาพไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้าง เก็บไว้นานแค่ไหน มีมาตรการรักษาความปลอดภัยข้อมูลยังไง แล้วก็สิทธิของเจ้าของข้อมูลมีอะไรบ้าง อันนี้ต้องประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน อาจจะติดไว้ที่เดียวกับป้ายแจ้งเตือน หรือประกาศบนเว็บไซต์ขององค์กรก็ได้ครับ
อืต้องมีเอกสารนโยบายด้วย
ครับ และข้อ 3 อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย คือห้ามนำข้อมูลภาพที่ได้ไปใช้ในทางที่ละเมิดสิทธิ หรือสร้างความเสียหายให้บุคคลในภาพเด็ดขาด อย่างเช่น เอาภาพไปเผยแพร่ เอาไปประจานทำให้เขาเสียชื่อเสียง อันนี้ผิดกฎหมายชัดเจนเลยครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าเทคโนโลยี CCTV มันช่วยเรื่องความปลอดภัยได้มากก็จริงอะนะคะ แต่พอเป็นการใช้งานในระดับองค์กรธุรกิจ หรือพื้นที่สาธารณะ ก็ต้องมีกรอบของ PDPA มากำกับดูแล เพื่อให้มันเกิดความสมดุลกับการคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ทั้งเรื่องการแจ้งให้ทราบ การมีนโยบายที่โปร่งใส แล้วก็การใช้ข้อมูลอย่างรับผิดชอบด้วย
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ การสร้างสมดุลระหว่างประโยชน์ด้านความปลอดภัยที่เราได้จากเทคโนโลยี กับการเคารพสิทธิในข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเสมอเลยครับ และจุดที่น่าจับตามองมากๆก็คือ เทคโนโลยีมันพัฒนาเร็วมาก อย่างเรื่อง AI ที่เริ่มมากับกล้องวงจรปิดมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กฎหมายเองก็ต้องพยายามปรับตัวให้ทันกับความท้าทายใหม่ๆ เหล่านี้ด้วยครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ให้แนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับวิธีการใช้กล้องวงจรปิดให้สอดคล้องกับ PDPA แต่ก็น่าชวนคิดต่อไปอีกนิดเหมือนกันนะคะว่าทำไมการหาจุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างความต้องการความปลอดภัยของส่วนรวม กับสิทธิความเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนี่ย ถึงยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน แล้วก็หาข้อสรุปที่ลงตัวได้ยากในหลาย ๆ สังคมทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่ในบริบทของกฎหมายที่เราคุยกันวันนี้เท่านั้นนะคะ มันอาจจะสะท้อนคุณค่าอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อนะคะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ